สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาดูการเปรียบเทียบ ลูกวัวนะครับ ที่เกิดจาก วัวพันธุ์พื้นเมือง ผสมกับ วัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแม่วัวพันธุ์พื้นเมือง ผสมกับพ่อบาร์มันเลือดร้อย ว่าลูกจะต่างกันหรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวัวอายุก็ใกล้เคียงกันนะครับ อายุปีกว่า ตัวสีขาวนี้ก็เกิดจาก แม่วัวพันธุ์พื้นเมือง ส่วนตัวพ่อก็เป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองเช่นกันนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือจะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยสูงนะครับ นี่คือลักษณะของ วัวพันธุ์พื้นเมืองของเรานะครับ หรือ ไทกี้เลือดร้อยนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ จุดเด่นก็คือเนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นแต่ว่าจะตัวเล็กเห็นไหมครับเนี่ย ขาจะสั้น ขาเล็กขาสั้น แต่ว่าท้องจะใหญ่นะครับ แล้วก็จะ ลักษณะก็คือจะมี เนื้อแน่นครับนี่คือเอกลักษณ์ของวัวไทยเลยนะครับ แล้วก็ดูที่สะดือนะครับ หรือดูลึงนะครับ จะไม่มีสะดือไม่มีลึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของวัว พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เกิดจากแม่วัวพันธุ์พื้นเมือง ผสมกับพ่อบาร์มันเลือดร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการผสมเทียม อายุเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าลักษณะของวัวตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยจะมีโครงสร้างที่ใหญ่กว่านะครับ ดูจากขาไหมครับ ขาจะใหญ่และยาวกว่า ส่วนลำตัวก็จะหนาลึกกว่านะครับนี่ลักษณะของ ลูกวัว ที่เกิดจากแม่วัวพันธุ์เมืองกับพ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับ สำหรับวัวตัวนี้ก็จะมีเลือดบราห์มัน 50% นะครับนี่อันนี้ครับเห็นไหมครับ รูปร่างโครงสร้างก็จะใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะครับ ที่เอามาให้ดูวันนี้ก็เพื่อ เป็นแนวคิดนะครับในการเลี้ยงวัว ถ้าเรามีวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เราก็ควรจะเอา วัวที่มีเลือดสูงๆมาผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นบราห์มันเลือดร้อย หรือไม่ก็จะเป็นบราห์มันลูกผสมก็ได้นะครับ จะผสมเทียมหรือผสมตัวก็ดีนะครับ ขอให้มีบราห์มันผสมอยู่ ลูกวัวที่เกิดมามันก็จะมีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นอย่างเช่นวัวตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น วัวไทย 50% นะครับนี่คือ ลักษณะของวัวเห็นไหมครับ ตัวจะใหญ่โครงสร้างรูปร่างจะใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าเดิมนะครับ ถ้าเรามีวัวพื้นเมืองนะครับ เราควรจะหาพ่อพันธุ์ดีๆมาผสมนะครับ ก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ เป็นการต่อยอด จากวัวตัวเล็กให้ได้วัวที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งวัวตัวนี้เป็นวัวตัวเมีย ผมก็ตั้งใจว่า จะไว้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ของฟาร์มเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นวัวที่กำลังพอดีนะครับ ก็คือ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบวัวเลือดสูงนะครับ ก็ประมาณ 50% นี้ก็กำลังเหมาะนะครับ ที่จะเอาไว้ เป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็คือมีเลือดของวัวพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ซึ่งจะมีข้อดีคือ เป็นวัวที่กินเก่งทนโรคแล้วก็ให้ลูกถี่นะครับ แล้วก็มีเลือดของบราห์มัน 50% นะครับ ข้อดีของบาร์มันก็คือว่ามันจะเป็นวัวที่มีกล้ามเนื้อเยอะนั่นเองนะครับ อันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับในสองตัว อายุใกล้เคียงกันนะครับ ตัวหนึ่งจะได้ โครงสร้างที่ใหญ่นะครับ ก็คือ สูงลำตัวยาวนะครับ ขณะที่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัวพันธุ์พื้นเมือง ก็จะ ขาเล็ก ลำตัวป้อมสั้นครับ แล้วก็จะไม่ค่อยสูง แต่ข้อดีของมันคือว่ามันจะเป็นวัวที่มีเนื้อแน่นนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ ขอพาคุณผู้ชมมาแลกเปลี่ยน ประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงวัวมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ